กรณีปัญหานะครับของบริษัท อิเคเมน นะครับกับผู้จัดซีรีส์ วาย เนาะนะครับในนามของ เค เท็น Global Content นะครับเป็นผู้จัดซีรีส์ วาย เรื่องรักนาย My Life นะครับซีรีส์นี้ยังอยู่บนสตรีมมิ่งบน วี ที วี นะครับเป็นเรื่องระหว่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับคุณหมอนำแสดงโดยน้องฟลุ๊กครับกับน้องเฟรมซึ่งฟลุ๊กเนี่ยก็จะเป็นเด็กของคุณเทนก็คือคุณเทนเป็นกรรมการบริษัท เค เท็น Global Content ครับชื่อจริงคือคุณทวีศักดิ์ปัทุมมานะครับ ในช่วงปี หกสี่ เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับในช่วงปี หกสี่ เนี่ยเขาก็มีการทำเรื่องขอประสส่งมาว่าจะขอสปอนเซอร์จะมีการ tie-in สินค้าให้ลงโฆษณานั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยหลังจากพิจารณากันเราก็อนุมัติกันไปตามระบบแยกเป็นสองส่วนนะครับซึ่งตรงส่วนเนี้ยซึ่งสัญญาที่เป็นการสนับสนุนอะไรเนี่ยอันเนี้ยสิ้นสุดและจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ครับมันมีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่มีปัญหากันก็คือว่าคุณเทนเนี่ยมีการแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะทำในเรื่องของ box set พิเศษแล้วทำนะครับเป็นเหมือนกับเอาสินค้าสปอนเซอร์แล้วจะให้นายเอกกับ พระเอกไลฟ์ขายถ้าเกิดว่าซีรีส์มันปังๆนะครับแล้วก็จะมีการคือไม่รู้แหละขายเขาไปเท่าไหร่เป็นต้นทุนเขาจะไปขายในราคาของเขาเราก็ได้ในส่วนที่เป็นต้นทุนของเรามานะครับโดยหมุดหมายของเราเนี่ยในการขายเนี่ยเขาก็ตั้งเอาไว้ว่าเอาละจะมีประมาณ หนึ่งพัน ชุดซึ่งจากการขายเนี่ยเราก็พยายามไปคุยกับเขานะครับแล้วมีการขออนุญาตเพราะว่าเราทำพิเศษให้ตรงที่ว่าสินค้าที่เราทำให้กับรักนาย My Life จะมีโลโก้รักนาย My Life อยู่ข้างบนแล้วสิทธิ์จะเป็นของเขานะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วบางบางทีเขาจะแย้งมาในเรื่องของสัญญาสปอนเซอร์แต่บอกไว้เลยนะไม่ใช่แยกเป็นสองส่วนสัญญาสปอนเซอร์จบไปแล้วนะครับส่วนที่มีปัญหาคือสินค้าที่มีการจัดส่งไปเราก็ทำการจัดส่งสินค้าให้เขาครับนะครับเป็นจำนวน หนึ่งพัน ขวดนะครับมีใบส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วเซ็นรับโดยคุณเทนมีตาประทับบริษัทเรียบร้อย เค เท็น Global เนี่ยนะครับแล้วในใบส่งสินค้ามีระบุชัดเจนซึ่งถือว่าใบ Delivery เนี่ยก็เป็นเสมือนตัวแทนของตัวสัญญาได้เลยว่าเราเขียนขึ้นเงื่อนไขชัดเจนเลยครับว่าชำระภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับหลังจากวันส่งซึ่งส่งสินค้าไปวันที่ ยี่สิบสามเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ออฟฟิศของคุณเทนคือบริษัท เค เท็น นั่นแหละนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเนาะเราไว้ใจกันนะครับทาง ซี อี โอ แบรนด์ก็รู้สึกว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรก็รอดูซีรีส์วายให้ซีรีส์จบไปแล้วก็ว่ากันไปตอนนี้ครับในระหว่างทางเนี่ยหลังจากซีรีส์มันจบเรียบร้อย ปรากฏว่าไม่มีการไลฟ์สดไม่มีการพยายามขายสินค้าของเราหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเวลาสอบถามไปอะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบโทรคุยกันเขาก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยเหมือนว่ามันติดปัญหามีติดสัญญาระหว่างค่ายในนู่นเพราะว่าฟุกเนี่ยเป็นเด็กเขาแต่ว่าน้องเฟรมเนี่ยน่าจะเป็นเด็กของ จี เอ็ม เอ็ม นะครับซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้แหละ เราก็ทวงถามไปเรื่อยๆสินค้าที่ส่งให้คุณเทนเป็นสินค้าพิเศษอย่างที่ผมบอกไปเนาะเป็นสินค้าผลิตใหม่ ใหม่เลยจะมีอายุมาอยู่ประมาณสองปีครับผ่านไปหนึ่งปีครับเราก็ทวงถามทวงถามทวงถามเขาก็ไม่ได้มีการตอบกลับก็มีแต่บอกว่าเดี๋ยวอ้างไปว่าเดี๋ยวจะมีสปอนเซอร์จากซีรีส์ที่เป็นเหมือนกับต่างประเทศจะเอาไปขายให้นะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีแล้วก็คือไม่ได้มี feedback ในการขายหรือว่าเรามอนิเตอร์อยู่เนี่ยว่าเขามีการทำอะไรแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของระหว่างทางที่เราอ่ะเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่สินค้าเราผลิตไม่ทันเราขาดเราก็เลยขอเขากลับมาซึ่งเราได้เขากลับมาหนึ่งร้อยแปดสิบขวดคือเราส่งไปพันขวดเนี่ยมูลค่าแรกนะคือ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน กับสี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้คือมูลค่าแรกตอนนี้ไอ้ระหว่างทางที่เราขอกลับมาเนี่ยเราขอกลับมาหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าของยังอยู่ที่เขาอีกแปดร้อยยี่สิบพอผ่านไปปีเกือบจะปีประมาณสักปีสองเดือนปีสามเดือนแล้วเราก็ห่วงมากเพราะว่าสินค้ามันจะหมดอายุก็มีการทวงถามไปอีกครับเราก็ทวงถามคุณเทนไปว่าเอาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยังไม่ก็จะมีการบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณเทนก็ยื่น proposal มาว่าเอาละเขาจะทำซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่ง on air ในช่อง Workpoint นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เราขึ้นสปอนเซอร์ให้เพื่อเป็นการชดใช้ค่าสินค้าซึ่งตัวนี้มีการนำเสนอมีแชทนำเสนอ proposal จริงนะครับแต่บางส่วนเราเป็นการคุยกันแบบบางทีคุยโทรศัพท์กันเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็รอดูครับปรากฏว่าจนตอนนี้ก็คือหมายความว่าซีรีส์เรื่องนั้นก็ on ไปเก้าตอนละเรียบร้อยหมดก็ไม่มีการขึ้นสปอนเซอร์เราเราก็เลยดำเนินการฟ้องครับแล้วก็แถลงข่าวที่ล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งมูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามแสน กว่าบาทไม่รวมดอกเบี้ยเพราะว่ามันมีการส่งของกลับมาคราวนี้เนี่ยคุณเทนเนี่ยนะครับนอกจากสิ่งที่เราได้พบเจอว่าเนี่ยเขาเบี้ยวค่าสินค้าแล้ว <laughs> พอเรามีการแถลงข่าวหรือทำนู่นทำนี่มาเนี่ยปรากฏว่าคือมันมีทั้งผู้กำกับเรื่องเก่าเรื่องใหม่เขามีเรื่องใหม่นะครับเรื่องใหม่เนี่ยเขาไปจดบริษัทใหม่อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ทำเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมบริษัทเก่าเขาไม่จดแต่ว่าทั้งสองอันยัง active อยู่ที่กรมพัฒน์นะครับ แล้วก็เหมือนกับมีการไม่จ่ายเงินนะครับนักแสดงเท่าที่เราทราบข่าวมานะนักแสดงผู้กำกับทีมงานตัวเล็กไม่ได้ตังค์เยอะมากครับทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็มีคนออกมาพูดแล้วก็มีผมจะบอกว่าคืนก่อนวันที่แถลงข่าวเนี่ยเขามีพยายามจะโทรมาคุยด้วยนะแล้วก็ผมเชื่อว่ามีผู้กำกับบางท่านนะครับหรือว่า ทีมงานบางคนเนี่ยที่โดนเขาขู่เราก็เลยไม่กล้ามาวันแถลงข่าวรอบแรกที่เป็นทางแบรนด์เป็นคนแถลงนะครับก่อนจะมีไลฟ์สดของแบรนด์ The Sis เนาะดังนั้นเนี่ยคือต้องถามแบบว่าธงของเราอ่ะตอนนี้เราฟ้องเรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะนัดมันฟ้องกันไป มีการขึ้นศาลแล้วหนึ่งรอบแล้วก็จะนัดไกล่เกลี่ยและคิดว่าคดีจะจบประมาณเดือนมิถุนาแต่ว่าเราก็ยังเห็นว่าระหว่างที่ฟ้องเนี่ยเขาก็ยังมีการไปรับงานนะครับของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบ เหมือนเป็นแบรนด์ร้านขายพวกรวมพวกเครื่องสำอางอ่ะเป็น Health and Beauty อยู่บ้างนะครับในทีมนักแสดงเขาแล้วก็นำโดยบริษัทเขา อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันมีผู้เสียหายเยอะแล้วก็มีผู้เสียหายที่เป็นนักแสดงที่เป็นตัวรองเท่าที่เราได้ทราบมาเนาะมีผู้เสียหายที่เป็นผู้กำกับมีผู้เสียหายที่เป็นแบรนด์ซึ่งสัญญาสปอนเซอร์มันจบเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องอื่นต่อเนี่ยที่ที่เห็นข่าวแล้วเป็นแถลงคือเรื่องนี้จุดประเด็นติด ไหมก็ไม่ค่อยติดมากสักทีนึงแต่จะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ เรายังโอเคกับการที่แบบ เหมือนเขาจดบริษัทใหม่เรื่อยๆแล้วก็ไปหลอกคนอื่นเรื่อยๆอยู่แบบนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ถูกสื่อไหนสปอตไลท์สักทีเดียวเลยเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าในฐานะแบรนด์เนี่ยวันนี้พอโดนเจอแบบนี้เข้าไปครับแบรนด์ก็คิดหนักเนาะสำหรับพวกวงการซีรีส์ที่มาขอสปอนเซอร์ว่าแบบเอ๊ะถึงเราจะเป็นแบรนด์ไม่ใหญ่มากก็ตามว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเมื่อคนเดียวเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ฝากด้วยเนาะ